สวัสดีค่ะ ไข่มุกจากบริษัท Complete Industrial Service เราเป็นศูนย์จำหน่ายมีด Safety Cutter อันดับหนึ่งของประเทศไทย วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำ Safety Cutter รุ่นฮิตของเรา ยี่ห้อ Durham จากประเทศอังกฤษ รุ่น H เก้าสี่สี่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง T ศูนย์สาม ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นฮิตของเราเลยค่ะ เพราะว่าฟังก์ชันครบ ปลอดภัย และก็ราคาประหยัด เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวคัตเตอร์กันดีกว่าค่ะ ตัว Safety Cutter รุ่นนี้นะคะ ตัวด้ามเป็นพลาสติกอย่างดี ขนาดพอดีมือ น้ำหนักเบา ตัวใบมีดมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู ไม่มีข้อหัก ลดอุบัติเหตุจากการหักใบมีดที่อาจจะกระเด็นเข้าร่างกาย หรือติดไปกับชิ้นงาน การใช้งานก็เพียงแค่ดันรางสไลด์สีดำ แล้วตัดชิ้นงานได้ปกติเลยค่ะ เมื่อเราใช้งานเสร็จก็ปล่อยมือ ตัวใบมีดจะถูกเก็บคมทันที ลดอุบัติเหตุจากการเปิดใบมีดทิ้งไว้ค่ะ เทียบกับคัตเตอร์ปกติทั่วไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราเปิดเขาทิ้งไว้แบบนี้ มันมีความเสี่ยงที่เพื่อนร่วมงานของเราหรือตัวเราเองจะเผลอไปหยิบจับและโดนบาดได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นคัตเตอร์เซฟตี้แบบนี้ พอเราใช้งานเสร็จ ปล่อยมือปุ๊บ ใบก็จะถูกเก็บอยู่ในด้าม แบบนี้ช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้ดีเลยค่ะ วิธีการเปลี่ยนใบมีดนะคะ ให้เราดันรางสไลด์สีดำให้ตรงกับร่องนี้ และงัดรางสไลด์ขึ้นก็สามารถเปลี่ยนใบมีดได้แล้วค่ะ ด้ามนี้ยังออกแบบให้ใช้งานได้ทั้งคนถนัดซ้ายและถนัดขวา สมมุติถ้าเราถนัดมือซ้าย ให้พลิกใบไปอีกด้าน เพื่อการใช้งานที่สะดวกขึ้น ข้อควรระวังของเจ้ามีดตัวนี้นะคะ ก็คือเวลาเราเปลี่ยนใบอะค่ะ อย่าไปดึงตรงท้ายด้ามนี้นะคะ ให้เราเปลี่ยนตามวิธีข้างต้นที่บอกไปค่ะ เพื่อยืดอายุการใช้งานของสปริง ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Safety Cutter รุ่น H เก้าสี่สี่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง T ศูนย์สาม รุ่นฮิตของเรา ครั้งหน้าจะเป็น Safety Cutter รุ่นไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ